คุยกับพี่สมาร์ทอยู่ปะเนี่ย
นี่ไงตอนนี้เราก็คุยอยู่นี่ไงนี่ไง
คุย
ดวงดาว นั้น ที่ทำให้
วันนี้พี่ชาร์คมีเว็บดีๆมาแนะนำนะคะ แค่เพียง @MCMAX เว็บนี้มันดียังไงน่ะหรอคะ คือมีเกมหลากหลายมาก แล้วก็เป็นเว็บที่ยืนเคียงข้างลูกค้า เป็นตัวกลางระหว่างเจ้ามือ และลูกค้าเชื่อถือได้ ระบบรวดเร็วทันใจ เว็บนี้อยากให้ลูกค้าชนะมากกว่าแพ้ มีสูตรวิเคราะห์ให้ลูกค้า มีแอดมินคอยตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แถมใครที่อยากมีรายได้เสริมหรือไม่มีทุนเข้ามาเล่น ยังมี ยังมีระบบแนะนำเพื่อนที่เพียงแค่ก๊อปลิงก์แนะนำส่งให้เพื่อนหรือช่องทางออนไลน์ต่างๆ เท่านี้ก็จะมีรายได้เข้ามาแบบง่ายๆ ไม่จำกัดการถอนจะกี่หมื่นกี่แสนก็ได้ แอดไปเลย M C M A X
เพราะ ดวงดาว นั้น ที่ทำให้ฉันคิดถึงเธอในตอนนี้ อาจเป็นเพราะกำลังหนาวอาจเพราะดาวทุกดวงที่ส่งมาที่ฉัน ในค่ำคืนที่เธอนั้นหายไป เธอหายไป มันเหงาใจ เธอหายไป มันเหงาใจ
ไป หาวันอยู่
อ่ามันก็ไม่รู้ดิหนูออกจากบ้านยังไม่ค่อยได้เลย
<clears throat> น้องอยากโดน something น้องมันบอกน้องมันอยาก
พี่
something
เดี๋ยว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 
ซัมติงนี่คือทำอะไรกัน
ระวังเข้าตัวเองนะระวังเข้าตัวเองอะไรวะ
เอ อเออปิงปิงปิง
ว่า
ปิงคุยกับพี่สมาร์ทอยู่ปะเนี่ย
นี่ไงตอนนี้เราก็คุยอยู่นี่ไงนี่ไง
คุยไม่คุยกันแบบ คุยกันแบบที่แบบเขาเรียกว่านะแบบแบบแฟนอย่างเงี้ย
อ่ะ เออลองถามพี่สมาร์ทเนี่ย
อ่าไอสัตว์โยนขี้ไอ้เหี้ยเล่นเกมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเขาถามมึงตอบเอง
เอาก็อยากรู
หืม
้
อ๋อ
เออตอบตอบตอบไปปิ๊ง
ไม่ก็เนี่ยเราเราพูดกันในฐานะที่แบบ
อ๋อ
พี่น้องกันเนี่ย แกสองคนเป็นอะไรกัน
อ่าเฟื่อน <laughs> ฟอฟันสระเอื้อน
เพื่อน เพื่อน
เพื่อนไอ้เหี้ยไม่ดูอายุเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่ฟอฟันเว้ยไม่ใช่ฟอผ่าน
อ่า
อ่า
ไม่ไม่แบบ
อ่าแล้วพี่สมาร์ทอ่ะ
อ้าว
ผมยังไม่เคยถาม
กู อืม
อ่าฮะ
คุณต้องตอบแล้วนะ
เล่นเกมอยู่ครับ
ไม่ไม่แต่แต่พี่มีอะไรจะบอกปิ๊งด้วยนะ
ว่า
พี่กับพี่สมัยเคยคบกันด้วยนะ
อือหือ
เป็นไงพี่อาการ
ก็ดีก็ดีแต่ว่าแบบเราเราลองเข้ากันแล้ว
อืมเคยเคยโดนยังพี่
<laughs> อะไรวะโดนแล้ววะ
โดนเออ
โดนอะไร
โดนทักทายอ่ะ อ่า
ใช่เหรอ ไม่พี่สมัยก็เป็นคนดีระดับหนึ่ง
เปล่า ถึงว่าดีไม่ห่าง
เออก็ก็ใช่อยู่นะแกเขาแบบชอบค้างให้พี่ฟังอะ
อืม ก็ อุ้ยประจำเลยจริงจริง
ใช่ไหมใช่ไหม
ได้ยินจนชินละได้ยินจนชินละ
อย่าเฮ้ย
ใช่อุ้ย
ฆ่ากูชัด
ได้ยินจนชินแล้วหมายความว่า
เขาเขาชอบหลุดบ่อยพี่เขาชอบหลุดบ่อย
โอ้
ๆเอาตรง
คน
เออ
ๆมันอะชอบชวนพี่คางชาร์กทั้งวันอะ
อ่ะ ใช่เหรอ
เออคืนอยู่ในดิสก็ นั่นแหละ
ใช่เหรอเราแต่เหมือนเหมือนที่เราทำกันสองคนปะ
อืมไอ้สอง
รัวไหมพี่รัวไหมรัวไหม
ฮะ
เอ้ยเปล่าอะ
ก็ ก็ได้อยู่กับพี่สมาร์ทนะ
ได้อยู่เนาะ
พี่สมาร์ทก็ไม่ได้แย่ อืมพี่สมาร์ททำไมหนูพูดความจริงไงเราสองคนน่ะ จำได้ว่าคืนนั้นน่ะคืนนั้นน่ะคืนนั้นที่
เอออะ เออ
มันเป็นไงพี่เราต้องเล่าละ
แบบว่าแบบ คือแบบวันนั้นน่ะพี่พี่กับพี่สมาร์ทอยู่ด้วยกันสองคนเว้ยแล้วก็แบบพี่สมาร์ท
อืม มึงอัดคลิปปะเนี่ย
อุ้ย อัดคลิปทำไม
สัตว์
โหยน่ารัก พี่สมาร์ท โอ้ยก็แบบถาม
พวกกูพวก
นี่คืออยากรู้ไงว่าแบบเออเป็นอะไรกันเห็นแบบใน จี ที เอ ก็แบบงูอย่างงี้
อุ้ย อืม
ถามดิว่าปิงรู้สึกไงกับพี่มันไม่รู้สึกอะไรหรอก
เดี๋ยว เออพี่ต้องถามพี่สมาร์ทก่อนเลยนะเดี๋ยวพี่ตอบอ่ะ
ไม่แต่พี่สมาร์ทเขาชัดเจนมากเลยนะปิง
ไอ้เขา อืมชัดเจน
ถึงแม้ว่าเขาจะแบบหน้าหม้อก็ตาม
อ่าเป็น character ใช่ปะ
เกือบดีแล้วเกือบดีแล้วแต่ไม่ดี
ใช่
เกือบเกือบดีแล้วเกือบดีแต่ไม่ดี
แต่ อืม
อืมทำไมอ่ะ
<chuckles> ตรงคำว่าขี้หม้อเนี่ย ไม่ดี
เอ้าหนูพูดความจริง หนูพูดความจริงนะพี่สมาร์ทว่าพี่อะหม้อเว้ย
ครับครับ
ยอมรับเลย
ครับ
อ๋อ
เออ
แต่ชัดเจนดีครับ
แต่ว่าแบบ น้องก็เข้าใจนะพี่ว่าแบบ ว่าพี่กับ
อืม
<laughs> คือสองคนนี้มันคุยกันได้ไงกูอยากรู้มากเลยมันมันคุยกันได้ยังไงวะ
น้องน้องมันเตาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอืม
ใช่เหรอ ใช่เหรอพี่สมาร์ทไม่ได้เป็นตอเขาเหรอ ไม่คือคือคือหนูอ่ะก็แบบรู้จักพี่สมาร์ทมาเกือบปีแล้วป่ะ
ไม่นะพี่
คือหนูก็รู้จักพี่สมาร์ทคือไม่เคยเห็นพี่สมาร์ทจริงจังกับใครแล้วก็แบบไม่เคยเปิดตัวให้ใครเห็นน่ะอย่างแบบเวลาอกหักก็แบบไอ้แค่อกหักทิพย์ที่หายเลยกูไม่รู้ว่าใครอย่างเงี้ยแบบ
เขา เอ๊ะ
แซดก็กูก็ไม่รู้ว่าแบบ อกหักจากใครวะทำไมมันหลายคนจังวะแม้แต่คนมีแฟนแล้วบางทีแบบเขามีแฟนแล้วไม่ใช่เหรอเขาอก
<chuckles> อืม
พี่กูอกหักได้ยังไงวะอย่างเงี้ยแบบแต่แบบอยู่ๆก็คุยกับไอ้ปิ๊งเฮ้ยสองคนนี้มันมันยังไงกันแน่วะ
เขากลัวเปิดตัวแล้วแบบอีกเก้าคนเสียใจอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืม
เออเนาะ
คุณไปบอกคุณการเถอะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
บอก
ผม
เนาะ
คุณการเถอะ
เนาะ
ไปบอกการเถอะ
ไอ้ปิ๊งก็เด้อ เออ
คนนั้นคนนั้นเขาแสดงเขา
ใช่หรอใช่หรอ
แสดงแสดงบะ
จริงอันนี้เรื่องจริง
ฮะแสดง
คุณจะดูปะล่ะคุณจะดูปะล่ะ
แม่คนสองคนนั้นเขาพี่น้องกันพี่การกับ
ผม
ปิงอ่ะเออคือแบบสองคนเนี้ยเขาแบบ
ใช่ อืม
คือรู้ว่า <laughs> หน้าตึงมากเลยอะหน้าตึงมากเลยอะคือแบบไม่สองคนนั้นเขาเป็นพี่น้องกันจริงๆแบบพี่น้องแบบ
เข้าใจเข้าใจ
เออทำไมต้องทำหน้าตึงด้วยอ่ะ
ไม่เพิ่งรู้ว่าพี่น้องเขาตั้งชื่อเล่นในเฟซว่าคนของใจด้วย
โอ้
เดี๋ยว มันตั้งมานานแล้วเว้ย
ที่ ที่หนูยัง
งั้นพี่มีน้องพี่มีน้องสาวกี่คนพี่ตั้งกันหมดเลยนะ
งั้นที่
อ่ะ
อ้าวแสดงว่าเยอะ
เอา
ก็ขนาดหนูท่านขนาดหนูยังตั้งพี่ว่าที่รักเลยอะไม่ใช่เหรอ
อุ้ย
<coughs>
อ๋อไม่ไม่อยากให้พูด หนูเออแบบบางทีงอนลบเพื่อนอย่างเงี้ยก็แล้วแชทสีชมพูเราอ่ะอืม
อืม
เอ้ยฉันอยู่เขาตั้งทุกคนไว้ เอ้ย
ใช่เปล่าใช่เปล่าสีชมพูตั้งกับใครบ้างอ่ะ
ไม่รู้ครับผมไม่เคยเห็น
อืม
อืม
กัดปากทำไมพี่สมาร์ท
ไม่มี
เออเหรอไม่เคยตั้ง
ไม่ตั้ง ตั้งไอ้ปิ๊งคนเดียว
เออไม่เคยตั้ง
ตั้งไอ้ปิ๊งคนเดียว
ยังไงครับคุณ
ไอ้ชาร์กก็สีฟ้าไง
คุณสับรางไม่ทันใช่ไหมครับ
แล้วหนูอะพี่สมาร์ท
ก็สีฟ้าไง
ไม่ก่อนหน้านี้เราสีชมพูกันไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ลืม
อ๋อหนูเป็นคนเก่าแล้ว
มึงเล่นอะไรกันเนี่ย
เราเข้าใจแล้วหนูเป็นคนเก่าแล้วใช่ไหมล่ะ
เล่นอะไรอ่ะ โอ้ยหนอ
เออหนูเป็นคนเก่าแล้ว
เรดโซนเรดโซน
เอาเล่นเล่น FreeFire อยู่เหรอเล่น
เรโซนดมตุ้มตุ้มตุ้ม
FreeFire เหรอ
เก็บแรงตาแรกของวันอ่ะจะเลิกเล่นละจะไปเล่นฟรี จี ที เอ
เฮ้ยไปไปเดี๋ยวน้องพาไปเล่น จี ที เอ แบบพี่พี่สมาร์ท
ไม่หรอกปิ๊งมันมีคนอื่นละ
พี่สมาร์ทพี่สมาร์ท
ว่า
เดี๋ยวนะ
หนูจะบอกอะไรให้นะเซิร์ฟต่อยคือแบบสาวดีมาก
จริงวะ
ผู้ชายก็คือแบบหล่อมากพี่ หล่อ
มึงพูดอย่างเงี้ยกูไม่ได้ไปละ
อืม งานจริงๆเหรอ
ไม่ไม่ไม่คนคนละเซิร์ฟคนละเซิร์ฟคนละเซิร์ฟกับที่หนูจะไปแบบไปไปเล่นไง
อ๋อ
อีกอีกเซิร์ฟหนึ่งก็เซิร์ฟที่หนูแบบกำลังจะเล่นน่ะกับอีกอีก story หนึ่งอ่ะก็ก็ก็ดี แต่แต่ว่าเซิร์ฟต่อยก็ดีเหมือนกันนี่พี่ สาวบึมบึมเยอะเลยนะพี่แบบ เฮ้ยพี่สาวเซิร์ฟนี้หนูไปส่องมาแล้ว โอ ซี คือดีมากเลย อืม
จริงวะ
ดีให้ดูไหมโอ้ย
กูมัน กูไม่ได้ไปแล้วล่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
<laughs>
ทำไมอ่ะ ปิ๊งหึงเหรอ
เปล่าเปล่า
ปิ๊งหึงเหรอ
บ้าครับ
ปิงอ่ะปิงปิงปิง ปิง
ครับ
พี่ถามจริงๆนะปิงกับพี่สมาร์ทเป็นอะไรกัน
อ่า พี่แต่ว่าเขายังไม่ตอบเลย
ไม่คือถ้าถ้าถ้าปิงไม่บอกชัดเจนพี่จีบพี่สมาร์ทนะ
เดี๋ยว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 
<laughs> พี่ก็ไม่มีแฟนนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเวลาแบบพี่แบบอกหักพี่นะ
อืม
ถ้าถ้าปิงถ้าปิงไม่บอกสถานะพี่จีบพี่สมาร์ทนะ
อ่ะมีช้อยไหนบ้าง
ฮะ
มีแบบไหนบ้าง
อะไรนะ
อ่า ก็ตามนั้นแหละครับตอนที่เห็นเลย
ตอนนี้เห็นเลยเอาพี่พี่
อือ
พี่เห็นพี่เห็นว่าพวกแกอยู่ด้วยกันตลอดเล่นด้วยกันตลอดพี่สมาร์ทไม่สนใจกู มีคนทักมาบอกไม่อยู่ แช่แ
แล้ว
สงสาร สงสาร สงสารสงสารสงสารน่าสงสารมีคนทักมาบอกแม่อยู่พูดอะไรไม่ได้น่าสงสารวะ
เอ้ย แล้ว
มันก็จะมีอีกคนนึงที่แบบอมยิ้มมีความสุข
เหี้ย
ทำไมทำไมเอาก็อยากคุยกับน้องนี่ไงน้องก็แบบพี่รู้ไหมว่าน้องกดออกเกมเพื่อมานั่งอยู่กับพี่เลยนะเว้ยพี่
<coughs> อืม เข้าใจอยู่
เห็นไหม เออน้องรักพี่ขนาดไหนรักไหม
อืม
รัก
จ้ะจ้ะ
รักน้องไหมพี่พี่สมานรักน้องไหม
จ้ะรักจ้ะรักจ้ะ
รักรักรักปิงหรือรักชาร์ก
รักแบบไหน
รักแบบแฟนอะ
ไม่ตอบดีกว่าไอ้เหี้ยมีปัญหา
พี่พี่สวัสดิ์บอกขอขอสองคนเลยได้ไหม
เอาไหมล่ะพี่ก็มีสองมือนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย
เอ้ย
อุ้ย
น่ากลัว
แบบ ปาดปาดทีละคนได้เลย
<laughs>
<coughs>
นี่ผมเจอประจำครับเรื่องเนี้ย เรื่องนี้ผมเจอประจำ
เฮ้ยแสดงว่าอยู่กันได้แสดงว่าโดนจนชินอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ไม่เราก็ประมาณนี้
เอาเอาตรงๆปะ
อ่ะ
แก้ผ้าคอกันทุกคืนครับชาร์ค
เดี๋ยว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 
นอนอะนอนอะ
อืม
มันชอบบังคับพี่ถอดเสื้อ
ไม่ก็ปกติพี่ก็เป็นคนที่ชอบถอด
ไม่รู้เป็นไร
ผม
เสื้ออยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ไม่
เขาเป็นคนที่แบบ
มันชอบ
ไม่คือคือพี่สมานอะเป็นคนที่แบบชอบถอดเสื้อแบบบางทีอะโทรคุยกันใช่ป่ะแบบเช้าเช้าเช้าแป๊บนึงนะพี่ถอดเสื้อแบบอะไรแบบร้อนอะไรอย่างเงี้ยอะไรแค่หนูบีขี้เกียจเองนะพี่สมาน
ยังไง
แป๊บนะแป๊บนะ แป๊บนะเดี๋ยวพี่มาครับ มีคนเชิญไป
ไปทำอะไรหรือเปล่า
อ๋อ
กำลังออกกำลังออกเกม
อ๋อ
ออกละไม่เล่นอะไรเฮียเครียดไอ้สัสเล่นก็ไม่รู้
เป็นอะไรเป็นอะไรพี่เป็นอะไร
ออกละ ปิงอ่ะมันมีแฟนแล้วชื่อการเข้าใจเปล่า
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ โห
มันจะไม่ใช่ได้ยังไงดูคุณคอมเมนต์อะไรกันนู่นโอ้ผมไปอ่านมาหมดแล้ว
รุ่น ไหนไหนไหนครับ
ผมอย่าคิดว่าผมไม่เห็น
คนดูแล้วคนดูอะไร แค่
สี
เขาโพสต์เขาโพสต์อะไรเศร้าๆคุณก็ไปโอ้โหตลอดแหละ
อะไรไปดูเลยไปดูครับไปดูมีแต่กดไลค์เอ้ย
โอ้โหแสงไฟปิ๊งคือแบบ สว่างจ้ามาก
<laughs>
มันไม่ได้เปิดอ่ะ
ปิดไหมลองปิดดูเออแบบนี้พอดีเป๊ะนะโอ้โหสว่างเหมือนเดิม
อ่ะวันนี้เป็นไง อุ๊บ อ่ะพอดีไหม
พอดี
เนี่ยของปิงมันจะประมาณนี้ของปิงอะ
โอเค โอ้โหนึกว่าพระอาทิตย์สว่างแล้วเจอ
โอ้โห ไม่เนี่ยพี่เห็นอย่างเงี้ยคือพระอาทิตย์เลยปิ๊ง เออ
เอ้ามันมันมันเป็นแสงหน้าจอไง
อืมก็อย่างว่าคนเขารักกันนะอืม
อื ม อุ๊อุ๊
เออน้องก็แบบไม่อยากแกล้งน้องก็ไม่รู้หรอกนะว่าสถานะของพวกสองคนนี้เป็นยังไงหรอน้องก็แบบเออน้องก็แบบจะไม่ยุ่งแล้วกันนะน้องจะแบบอยู่ห่างๆอย่างห่วง
หัวนะครับ
ๆอืมห่วงนะ
อือเหมือนกัน
รู้สึกชอบอะแกล้งสองคนนี้
โอ้ยแกล้งเนียนเนียนเนียนเนี่ยละ
หืม
อืม
หืม พี่ไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย
อืม พอ
เออ